วิธีให้จักรวาลหาคู่แท้ให้นะครับ มีคนถามผมว่า เอ๊ะ ผมใช้วิธีเลือกยังไงนะครับ ถึงสามารถเลือกภรรยาคนนี้แล้วก็รักกันนะครับ มีความสุขมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ แต่งงานผ่านมา 10 กว่าปีแล้วก็ยังมีความสุขมากขึ้นนะครับ เทคนิคง่ายๆนะครับ คือ บอกให้จักรวาลว่า ขอฉันเห็นข้อเสียทุกอย่างนะครับ ของแฟนฉันคนนี้ พอคุณเห็นข้อเสียครบทุกข้อนะครับ มีงานวิจัยบอกเลยว่าคนเรามักจะทะเลาะกันหรือเลิกกันด้วยข้อเสียนะ ไม่ใช่ข้อดี ดังนั้นข้อดีทุกคนมีหมดอะแต่ว่าถ้ามีข้อเสียหนึ่งข้อที่เรารับไม่ได้เนี่ย เราจะรู้สึกหงุดหงิดทุกครั้งจริงไหมเคยไหมแบบหงุดหงิดกับเรื่องบางเรื่องของแฟนเรานะครับ หรือคนที่เรากำลังดูใจเขาอยู่ ผมบอกเลยว่าถ้าจักรวาลเปิดเผยหมดนะ แล้วคุณจะเห็นเลยว่า อ๋อ คนนี้มีข้อเสียอย่างเช่นมีข้อเสียอยู่ 5 อย่าง แต่ทั้ง 5 อย่างเนี้ยเรารับได้ แล้วเขาเห็นข้อเสียของเราด้วย เขาก็รับได้ ดังนั้นคนสองคนจะแต่งงานแล้วรักกันมากขึ้น เพราะเขาไม่ได้แคร์ว่าข้อเสียนั้นจะหายไป ข้อเสียนั้นอาจจะอยู่ตลอดชีวิตก็ได้ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือ I don't care ฉันไม่ได้แคร์ว่าเธอจะต้อง ทำให้ข้อเสียนั้นลดลง ฉันรักเธอแม้ว่าเธอจะยังมีข้อเสียนี้อยู่ ดังนั้นจำไว้นะครับ ให้จักรวาลช่วยเรื่องนี้แล้วคุณจะรู้เลยว่ามันเจ๋งสุดๆ แล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ